เฮลิคอปเตอร์ตกต่อหน้า จ้องตากับความตาย ดาวร้ายอดีตเด็กรีดนมวัว เอาอย่างนี้ดีกว่ารามสูรมึงรีบไปสระบุรี กูมีมือดีอยู่ที่นั่นคนหนึ่งเป็นแขกปาทาน ชื่อจริงๆของมันก็คืออาลีคาน เป็นมือสังหารโดยเฉพาะ ยิงคนมา100 กว่าศพแล้ว อาวุธที่มันใช้ทำงานเป็นปืนขนาด.44แมกนัม เพราะมันเป็นแฟนไอ้ปืนโตสตีฟแม็กควีน งานเนี่ยเห็นทีต้องใช้มือมันซะแล้ว มึงไปบอกมันว่า กูมีงานให้มันทำด่วนจี คืนนี้ให้รีบมาหากูเร็วที่สุด ผมจะพบมันได้ที่ไหนล่ะครับ มันกบดานหลบตำรวจอยู่ที่บังกะโลแสงไทยวิลล่า มึงอาจจะไม่ได้พบกับมัน หากไปถามชื่อจริง ๆ ของมัน มึงจะได้พบได้เห็นหน้ามัน ก็ต่อเมื่อถามหาชื่อสตีฟปืนจิ๋ว นี่คืออีกฉากสำคัญในหนังเรื่องข้ามาคนเดียว ปี 2521 โดยผู้กำกับการแสดงอดีตดาราเจ้าบทบาท พรไพโรจน์เป็นฉากที่หัวหน้าผู้ร้ายที่แสดงโดยดามดัสกรกำลังสั่งลูกน้องให้ไปตามสตีฟปืนจิ๋วนักฆ่าร้อยศพจากสระบุรี แสดงโดยดาวร้ายหน้าใหม่แกะกล่องที่เพิ่งเข้ามาแสดงหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกในชีวิต เขาคนนี้ก็คือฤทธิ์ลือชา ฉายาโอมาชาริฟเมืองไทย ตามประวัติบอกไว้นะครับว่าฤทธิ์นั้นมีบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่ลพบุรี เป็นชาวไทยมุสลิมเชื้อสายปาทาน เกิดและโตที่อำเภอบ้านหมี่ พอจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แล้วก็เอนทรานไม่ติด จึงได้ย้ายมาอยู่ที่สระบุรี ช่วยญาติทำฟาร์มปศุสัตว์เลี้ยงวัว ตอนนั้นฤทธิ์หรือชื่อเดิมว่าชรินคุ้มแพรวพันธ์จะทำหน้าที่รีดนมวัวเพื่อส่งขายในทุกๆเช้า อย่าลืมนะครับว่าแขกปาทานส่วนใหญ่จะมีเครือข่ายกว้างขวางใหญ่โต เป็นผู้มีอิทธิพลแผ่ขยายไปทั่วแถบถิ่นสระบุรีถึงลพบุรี แม้ฤทธิ์จะไม่ใช่ผู้ทรงอิทธิพลอะไร แต่ก็ถือว่าเป็นผู้มีบุคลิกน่าเกรงขามคนหนึ่งมาตั้งแต่เป็นหนุ่ม เป็นคนใจเด็ดเดี่ยวมีน้ำใจ พูดคำไหนคำนั้น จังหวัดสระบุรีถ้าจะให้เปรียบก็คงจะเป็นฮอลลีวูดเลยทีเดียว ทุกอย่างที่วงการหนังต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ถ่ายทำบุคลากร กระท่อมรถเรือ ภูเขา อุปกรณ์ประกอบฉากทั้งหมด หาได้ครบครันเสร็จสรรพจากสระบุรีที่นี่ทีเดียว ในยุคที่วงการหนังบู๊เมืองไทยเฟื่องฟู กองถ่ายหนังไม่ว่าเรื่องอะไร เกือบร้อยทั้งร้อยก็จะแห่ไปใช้บริการจังหวัดสระบุรีไม่ได้ขาด ซึ่งหลายต่อหลายครั้งต้องติดขัดเจอกับอุปสรรคมากมาย บ้างก็เจ้าของฟาร์มเจ้าของสถานที่ไม่ยอมให้ใช้สถานที่เพื่อถ่ายทำหรือมีที่ยอมให้ใช้สถานที่ถ่ายทำแต่ก็เรียกค่าเช่าสถานที่ชนิดแพงหูฉี่กองหนังแต่ละกองจึงแทบเดินหน้าถ่ายทำกันไม่ได้ แล้วจะทำอย่างไรดี บรรดาผู้กำกับและผู้สร้างหนังทั้งหลาย เมื่อเห็นแล้วว่าฤทธิ์พอจะมีฤทธิ์มีบารมีสมชื่อ จึงได้ขอให้เขาช่วยเจรจาพูดคุยอำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่ และอุปกรณ์ในการถ่ายทำอยู่เป็นประจำ ก็ขนาดว่าฤทธิ์ต้องคอยไปช่วยงานกองนั้นกองนี้ ด้วยเรื่องแบบนี้บ่อยเข้างานประจำของตัวเองคือดูแลฟาร์มเลี้ยงวัว รีดนมวัวส่งขายทุกเช้า เป็นอันกระทบกระเทือนไปหมด จนต้องขายวัวขายฟาร์มไปหลายส่วน เพราะไม่มีเวลาดูแล พรไพโรจน์คือนักแสดงฝีมือดีคนหนึ่งของวงการหนัง มีผลงานการแสดงมาแล้วหลายสิบเรื่อง พอเปลี่ยนมาเป็นผู้กำกับการแสดงเขาก็สามารถสร้างผลงานเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ปี 2521 เขายกกองถ่ายไปถ่ายทำหนังเรื่องข้ามาคนเดียว ถึงจังหวัดสระบุรี นานหลายวันหลายสัปดาห์ที่เขาต้องขอความช่วยเหลือผู้กว้างขวางในพื้นที่อย่างฤทธิ์ลือชา เพื่อช่วยเคลียร์พื้นที่ต่างๆ ให้ในหลาย ๆ เรื่อง เมื่อมองเห็นว่างานประจำของฤทธิ์เริ่มได้รับผลกระทบ เพราะมัวมาช่วยกองถ่าย อย่ากระนั้นเลย พรไพโรจน์จึงได้ทาบทามชักชวนให้มาร่วมเล่นหนังเรื่องนี้ด้วยเลย และพรไพโรจน์มองว่าช่วงปีนั้นหลังจากปี 2514 เป็นต้นมา วงการบันเทิงหนังได้สร้างพระเอกหน้าใหม่ขึ้นมามากมาย เลยมองว่าถ้าเกิดสร้างพระเอกขึ้นมาอีกคน เห็นทีจะต้องแย่งพื้นที่ตลาดกันแน่ๆ เขาจึงตัดสินใจสร้างฤทธิ์ลือชา ให้เป็นดาวร้ายคนใหม่ ซึ่งดาวร้ายตอนนั้นก็มีจำนวนไม่กี่คน ในบทอาลีมานหรือสตีฟปืนจิ๋วในเรื่องข้ามาคนเดียวในปี 2521 จึงกลายเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตของคนเลี้ยงวัว อย่างฤทธิ์ลือชา และเขาได้กลายมาเป็นดาวร้ายเบอร์ต้นๆของเมืองไทยนับตั้งแต่บัดนั้น ฤทธิ์ลือชาเล่นหนังเรื่องแรกตอนอายุ 34 ปี ซึ่งถือว่าโตเต็มหนุ่มมากแล้ว และหนังต่อจากนั้นอีกหลายเรื่องพรไพโรจน์ผู้กำกับมือฉมัง ยังให้ดาวร้ายในเรื่องเป็นดามดัสกรกับฤทธิ์ลือชา โดยดามจะเป็นหัวหน้าผู้ร้ายและฤทธิ์ลือชาจะเป็นลูกน้องของดามอีกที ต่อเรื่องนี้ดามดาวร้ายเบอร์หนึ่งของเมืองไทย ที่ชีวิตจริงใจดีมีน้ำใจต่อคนอื่นเสมอ ได้เข้าไปหาผู้กำกับอย่างพรไพโรจน์เพื่อขอคุยเรื่องสำคัญต่อชีวิตของเขา และต่อชีวิตของฤทธิ์ลือชา เรื่องนี้ดามดัสกรเคยให้สัมภาษณ์ว่า ยุคนั้นพูดกันตรงๆเลย หนังทุกเรื่องที่เป็นหนังบู๊หรือหนังอะไรก็ตาม ต้องมีดามเป็นผู้ร้าย หนังเรื่องนั้นถึงจะดัง ระหว่างที่ฤทธิ์เข้ามาเนี่ย พี่พรไพโรจน์ปั้นให้เป็นดาวร้ายอีกคน แต่ก็มีผมดามดัสกรแสดงด้วย ผมก็เลยบอกกับพี่พรไพโรจน์ว่า พี่พรครับ ถ้าเรื่องไหนมีฤทธิ์แสดงแล้ว มีผมแสดงด้วยเนี่ยฤทธิ์ก็จะไม่มีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าผู้ร้ายได้ ก็ผมเล่นเป็นหัวหน้าผู้ร้ายอยู่แล้ว มีหนึ่งเหมือนมีหนึ่ง มันก็ต้องไม่มีสอง เพราะฉะนั้นถ้าจะปั้นฤทธิ์ขึ้นมาอีกคนแล้วก็ ขอให้ฤทธิ์นี่แหละครับไปแสดงเป็นผู้ร้ายตัวนำคือเป็นหัวหน้าผู้ร้ายไปเลย และส่วนตัวผมจะขอไปเล่นเรื่องอื่นดีกว่าครับ จากการพูดคุยระหว่างดามดัสกรกับพรไพโรจน์ในครั้งนั้น ส่งผลให้เรื่องต่อๆมาของฤทธิ์ลือชา มักจะได้เป็นหัวหน้าผู้ร้ายอยู่เสมอ กลายเป็นดาวร้ายที่มีผลงานโดดเด่น ร่วมยุคร่วมสมัยควบคู่มากับดามดัสกร นอกจากบทดาวร้ายผู้มีหนวดงามน่าเกรงขามแล้วฤทธิ์ลือชายังสามารถแสดงได้หลายบทบาท และเขาก็ยังมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นอีก เมื่อได้รับบทบาทครั้งสำคัญเป็นผีดูดเลือด อายุพันปีผู้พิสมัยเลือดสดๆจากสาวๆ ในบทจอมเมคิน ในเรื่องแก้วคนเหล็กปี 2526 ฤทธิ์ลือชาเคยเล่าว่าเรื่องนี้คนกลัวกันมาก ตอนนั้นผมไปโชว์ตัวที่ภาคใต้ พี่น้องชาวใต้กลัวมาก เขามาบอกผมว่าเขาไม่กล้าออกไปกรีดยางตอนเช้ามืด เพราะกลัวว่าจอเมคินจะแอบอยู่หลังต้นยาง จ้องจะดูดเลือดจากคอของเขา ครับก็ว่ากันไปตามที่เขาเล่ามา บทบู๊บทผี ทีนี้ก็มาถึงบทเบาสมอง ในหนังอารมณ์ดีแนวทหารเกณฑ์ในหลายๆภาค เขารับบทเป็นจ่าหัวชโดครูฝึกทหารจอมอึด โดยเฉพาะในเรื่องกองพันทหารใหม่ปี 2528 ปกติดาวร้ายก็ต้องมีหนวด ใส่เสื้อโทรมๆเข้มๆเป็นเสือ แต่ในเรื่องนี้ฤทธิ์ลือชาลงทุนขนาดโกนหนวด ดกดำเงางามทิ้งมาดผู้ร้ายครึมเข้มไป โชว์ใบหน้าที่เกลี้ยงเกลาหล่อเหลาเกินคาด การที่ฤทธิ์ลือชายอมโกนหนวดครั้งนี้ สร้างความฮือฮาและได้รับความนิยมจากหมู่ผู้ชมได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ว่ากันว่าถ้าเป็นหนังฝรั่งฤทธิ์ลือชาจะเป็นพระเอกได้อย่างสบาย ด้วยรูปร่างสูงโปร่ง smart ผิวขาวดูดีมีออร่า จนได้รับฉายาว่าโอมาชารีฟเมืองไทย โอมาชารีฟเป็นนักแสดงฮอลลีวูดชาวอียิปต์เจ้าของบทบาทดรชิวาโกอันลือลั่น ที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปี 2518 ที่ผ่านมาครับ โอมาชาริฟเมืองไทยอย่างฤทธิ์ลือชา เล่าว่าครั้งหนึ่งเขาได้จ้องตากับความตาย เพียงอีกไม่กี่วินาที หากเขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์คันนั้น เขาก็คงเหลือแต่ชื่อเท่านั้นที่จะทิ้งไว้ให้ทุกคนดูต่างหน้า เรื่องของเรื่องก็คือเขาถ่ายทำหนังบู๊เรื่องหนึ่ง ตามคิวเฮลิคอปเตอร์จะต้องบินมารับ และเขาจะต้องเกาะสกีแล้วลากออกไป ก่อนไฟไล่ล่าจะยิงตกลงมา ก็นัดแนะคิวกันเรียบร้อย พอถ่ายทำกันจริงๆ ขณะที่เฮลิคอปเตอร์เข้ามาใกล้ กล้องก็ถ่ายอยู่ใกล้ๆ ฤทธิ์ลือชาเตรียมแก้เชือกรองเท้ารอไว้ จะได้ถอดสลัดออกจากเท้าได้ง่าย แต่เฮลิคอปเตอร์ที่บินใกล้เข้ามา ห่างจากเขาไม่ถึง 30 เมตร ก็ปรากฏว่าผิดพลาด ตกกระแทกลงไปในน้ำอย่างแรง ก่อนจะบินถึงตัวเขาไม่ถึง 10 วินาที ส่งผลให้คนขับเสียชีวิตทันที และอีกเรื่องในเรื่องขุนเดชตอนท้ายๆเรื่องก็เช่นกัน เขาก็เกือบไปหาหมอไม่ทัน เมื่อมีอาการเหนื่อยหอบหลังจากการตรวจผ่านไป ทราบว่าหัวใจของเขาถูกทำลายไปแล้ว 20% เพราะอาการเส้นเลือดหัวใจตีบกำเริบขณะถ่ายทำจากความทุ่มเทให้กับการแสดงทำให้เขาได้รับรางวัลด้านการแสดงมากถึง 8 รางวัล เพราะบทดาวร้ายที่แสดงมาทั้งชีวิตนี่เอง เป็นสิ่งที่สอนใจได้ดีเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำสิ่งใดย่อมได้รับผลอย่างนั้นไม่ช้าก็เร็ว เคยมีผู้จัดมวยบางคนเรียกว่าโปรโมเตอร์ เคยเชิญฤทธิ์ลือชาไปร้องเพลงชาติไทย ให้นักมวยสากลเวลามีการป้องกันแชมป์จึงกลายเป็นภาพที่เรามักคุ้นตากันบ่อยๆ ส่วนในด้านของสังคมนั้นฤทธิ์ลือชามีความสนใจเรื่องการเล่นและเลี้ยงไก่ชน ถึงขนาดได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาพันธ์ไก่ชนเมืองไทย ส่งเสริมการเพาะเลี้ยงไก่ชนโดยเฉพาะ ฤทธิ์ลือชา จบการศึกษาปริญญาตรี จากคณะมนุษยศาสตร์ ปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต และปริญญาเอก รัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน คือมหาวิทยาลัยรามคำแหง สมรสตั้งแต่ก่อนเข้าวงการบันเทิง มีบุตรด้วยกัน 5 คน ชาย 1 หญิง 4 มีบุตรสาวคนหนึ่งคือน้องใจแอนประดับดาวคุ้มแพรวพันธ์ติด1 ใน 10 ผู้เข้าประกวดร้องเพลงจากรายการ The Singer ทางช่อง 3 เมื่อปี 2550 ปัจจุบันฤทธิ์ลือชาเป็นคนไม่มีหนี้สิน มีความสุขในบั้นปลายชีวิต ท่ามกลางครอบครัวที่ลูกๆเติบโตมีชีวิตมั่นคงทุกคนฤทธิ์ลือชา โอมาชารีฟเมืองไทย ขอให้มีความสุขมากมาย อยู่รอดปลอดโรคทุกคนทุกท่านครับ